น้องลีโอทำได้แล้วนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเข้าไปชมกันหรือยังในรายการเพชรตัดเพชรสามสีซีซั่นสอง น้องลีโอทำได้สำเร็จโดยได้คะแนนนี้ไปให้กับทีมเพชรสีแดงนะครับและจะมีคอมเมนต์จากคณะกรรมการเพื่อให้น้องลีโอนำไปฝึกฝนต่อและถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากในอนาคตต่อไปนะครับไปรับฟังกันเลยนะครับ เริ่มจากเบิ้ลปทุมราชน้องลีโอถูกทนุถนอมมาโดยตลอดทั้งการใช้ภาษาและวันนี้ได้มาฝึกฝนในรายการเพชรตัดเพชร เราจะเห็นความแตกต่างและความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นและแม่ๆทางบ้านก็เห็นพัฒนาการมากขึ้นกว่าเดิม คอมเมนต์จากลุงโน้ตนะครับเด็กคนนี้ร้องอะไรก็เพราะเสียงเขาน่ารักฟังแล้วมีความสุข เหมือนกับการกินอาหารที่ละมุนลิ้นมันอร่อยมาก คอมเมนต์จากแม่สุนะครับ น้องลีโอเป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ทั้งเสียงทักษะการร้องการเข้าถึงอารมณ์การเข้าถึงเพลงทุกอย่างทุกครั้งที่ฟังจะบอกเขาว่าเขาเป็นลูกชายสันติเสมอเสียงเขาเหมือนลูกเล่นลูกคอก็เหมือนแต่ก็ยังมีความกว้างกว่าแต่เพลงวันนี้ดีหมดเพราะเสียงเขาเพราะมากคอมเมนต์จากครูสลานะครับ ลีโอได้ความเก่งความใช่การแสดงออกในหมวดศิลปินที่ขยับขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งครูอยากได้ก็คือพลังในการแสดงออกที่เป็นธรรมชาติและน้องลีโอได้พูดในรายการนะครับแต่ละโจทย์ที่ได้มาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้ทำผมคิดว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาร้องเพลงโน้นเพลงนี้ทำเป็นจังหวะโน้นจังหวะนี้อะไรแบบนี้และที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียวที่ผมมีโอกาสได้ทำแบบนี้และผมคิดว่าอนาคตน่าจะมีอีกหลายๆโอกาสแน่นอน และถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแปลกใหม่ของน้องลีโอในรายการเพชรตัดเพชรสามสีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมและน้องลีโอก็ทำได้สำเร็จนะครับโดยได้คะแนนนี้ไปและนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวดีในรายการเพชรตัดเพชรสามสีล่าสุดที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมและเข้าไปชมคลิปเต็มได้ในรายการเพชรตัดเพชรสามสีซีซั่นสองที่ช่อง Workpoint ยี่สิบสามได้เลยนะครับคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมจะชอบรายการนี้มากเลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับ